สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราไปเก็บผักกันอีกนะคะ
แล้วนี่ก็คือสวนถั่วแปบนะคะ กำลังขึ้น ถั่วแปบเดี๋ยวเขาก็ ก่อนจะหนาวลงอะค่ะเขาก็คงจะเก็บ ส่วนด้านบนนู้นที่เป็นเรียงแถวๆนู้นนะคะที่มีริบบิ้น ก็จะเป็นไร่องุ่นนะคะ แล้วก็เป็นทิวไม้ทิวเขา นะคะรั้วรอบขอบชิด สาวตุ้มก็มาเก็บผักตามเนี้ยแหละค่ะก่อนหน้านั้นเขายังไม่ไถดินกลบนะคะ ก็จะขึ้นเต็มสวยๆตรงกลางนู่นนะคะ เราก็บุกเข้าไปไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นสวนเขาเนาะ เดี๋ยวเขาแจ้งจับเอาเราก็เก็บตามขอบมันเนี่ยแหละค่ะ สาวตุ้มก็ได้สักประมาณ ผัดหนึ่งนะคะผักคะน้า อากาศก็เย็นแล้วนะ มันก็หนาวเนาะสาวตุ้มไม่ได้สวมเสื้อแขนยาวมา นู่นนะคะบ้านเจ้าของเขา นะคะบ้านชาวนาที่นี่ก็จะหลังใหญ่นะคะ สวยเชียวค่ะ นะคะแล้วสาวตุ้มก็ จะกลับบ้านแล้วค่ะได้ หนึ่งผัด พรุ่งนี้เช้าก็จะไปหาเห็ดนะคะ ต้นเขียวๆอยู่กลางทุ่งนะคะกลางตรงนั้นที่เขาไถกลบแล้วทีนี้มันพอมันขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเป็นต้นหนาแบบนั้นนะคะ ยอดมันคงจะสวยงามเลยทีเดียวตรงนี้น่าจะเป็นหญ้านะ แล้วก็ ยอดผักนะคะตรงเขียวๆดำๆนู่นนะคะ ก่อนหน้านั้นสาวตุ้มก็เดินเก็บ ไปทั่วมันก็เยอะเนาะแต่ตอนนี้เจ้าของเขาไถกลบแล้ว เราก็จะทะลักทะลึ่งไปไม่ได้นะคะ ก็เก็บตรงริมๆมันเอานะ อากาศเริ่มเย็นนะคะ ใบไม้ก็เปลี่ยนสี ก็จะเป็นฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ทางนี้ก็จะเป็น ฟาร์มอีกฝั่งหนึ่งนะคะ สาวตุ้มเห็นต้นคะน้าเขียวปืดในสวนผักนู้นนะคะ แต่ว่าไม่กล้าทะละทะลึ่งเข้าไปนะคะ คะน้าที่มันแกมอยู่กับ ต้น หัวไชเท้านะหัวไชโป๊นะคะเนี่ยที่เป็นเขียวๆนะคะเขียวๆเขียวๆแบบนี้นะคะที่ไม่ใช่ถ้าเป็นต้นเขียวแบบหนึ่งก็จะเป็นหัวไชโป๊นะคะแต่ว่าถ้าเป็นเขียวแบบเทาๆแบบนี้คะน้าทั้งนั้นเลยค่ะ นะคะเป็นต้นคะน้าทั้งนั้นแต่ว่าเข้าไปไม่ได้นะเดี๋ยวเขาจับเอานะคะ อันนู้นก็เป็นฟาร์มใหญ่โตมโหฬารนะ ถ้าใครได้แต่งงานกับเจ้าของฟาร์มที่นี่ บอกเลยค่ะว่ารวยนะคะ เพราะว่าการทำฟาร์มทำสวนที่นี่มันไม่เหมือนกับบ้านเรานะคะ เขาก็จะมีโครงการเกษตร ให้อาจจะให้กู้เงินหรือเปล่า อันนี้สาวตุ้มไม่ทราบ แต่ว่าถ้าเขาทำแล้วก็เป็นล่ำเป็นสันนะคะ ที่เห็นนี่คือไร่องุ่นนะคะสำหรับทำไวน์เนี่ยค่ะ เดี๋ยวสักประมาณปลายปลายตุลาเขาก็จะตัดแต่งกิ่งนะคะ เพื่อที่จะให้ฤดูใบไม้ผลิปีหน้านะคะ ขึ้นมายอดสวยงาม ส่วนต้นที่เป็นทางเข้านี้ก็จะเป็นต้นวอลนัทนะคะ ใช้ทำช็อกโกแลตได้ด้วยนะคะ สาวตุ้มจะพาเข้าไปเดินดูหัวไชโป๊นะคะ ว่าเวลามันโผล่จากดินขึ้นมาเนี่ย มันจะสวยงามมากนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเดินดูใกล้ๆกันนะคะ ว่าหัวไชโป๊ที่สาวตุ้มพูดถึงแล้วก็ต้นคะน้ามันจะเป็นอย่างไรนะคะ สาวตุ้มบุกเข้ามาในป่าหญ้าแต่ว่าไม่ได้บุกเข้าไปในสวนผักเขานะคะ เกรงว่าเดี๋ยวเขาจะแจ้งจับเอานะคะ แล้วก็นี่คือดอกไม้ที่ขึ้นตามทุ่งหญ้านะคะ สีม่วงสวยเชียวค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ สวยสาวตุ้มชอบ เป็นดอกไม้ที่ขึ้นเองนะคะ เป็นดอกไม้ที่ขึ้นเอง เนี่ยค่ะ อันนี้คือบรรยากาศตอนนี้พลบค่ำแล้วนะ น่าจะประมาณทุ่มหนึ่งแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าสาวตุ้มอ่ะไม่ได้สวมเสื้อแขนยาวมานะคะ ก็จะรู้สึกหนาวหน่อย นี่คือต้นหัวไชโป๊นะคะ หัวเบลอเบล่านะพี่น้อง เนี่ยค่ะ นี่คือหัวไชโป๊ค่ะ ที่มันโผล่ขึ้นมานะคะ เยอะเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือสวนหัวไชโป๊ทั้งหมดนะคะ เวลาเอาไปทำเป็นอาหารต้มใส่หมูสามชั้นที่เขาอบไม่ใช่สิคะ หมูสามชั้นที่เป็นลักษณะลมหมูสามชั้นที่เป็นลักษณะ หมูสามชั้นรมควันนะคะ แล้วก็ไส้กรอกฝรั่งนะคะ แล้วก็มันฝรั่งจะอร่อยมากสาวตุ้มชอบกินนะคะ ขาวๆที่เป็นสีเขียวที่เขียวเทาๆนะคะ ก็จะเป็นผักคะน้านะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวสาวตุ้มพาไปดูผักคะน้านี่คือต้นหัวไชโป๊ทั้งหมดนะคะ ส่วนคะน้านี่ไม่มีใครตัดก็จะเป็นแบบนี้นะ ใบมันก็จะมีหนอนกินนะคะ สาวตุ้มก็ไม่เอานะคะ ก็จะดูที่มันสวยๆ ส่วนต้นนี้ค่ะคะน้า ตรงนู้นนะคะเนี่ยใบสีเขียวเทาๆสวยเชียวแต่ว่ามันเข้าไปไม่ได้หรอกค่ะ แล้วก็สาวตุ้มจะมีโชคตรงนี้หน่อยนึงก็คือนี่คือต้นคะน้านะที่พี่สาวตุ้มพูดถึงนะคะ อันนี้ก็จะใบสวยหน่อยแล้วก็อยู่ตรงริมสาวตุ้มจะตัดดูนะคะถ้ามีเพลี้ยสาวตุ้มก็ไม่เอาแล้วก็ถ้ามีตัวทากตัวหนอนสาวตุ้มก็ไม่เอาเพราะว่าสาวตุ้มกลัวนะคะ กลัวหนอนกลัวทาก เนี่ยค่ะคือต้นคะน้า นะคะ ก่อนหน้านั้นเขาก็จะปลูก พอทีนี้เขาเปลี่ยน มาปลูกเป็นหัวไชโป๊ต้นคะน้าที่ดอกมันร่วงแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นมานะคะฝั่งนู้นค่ะตรงนู้นที่เป็นเทาๆอ่ะนะคะ นู่นคือคะน้าทั้งหมดที่เป็นคะน้ามันเกิดเองหรือเปล่ามันไม่ได้เกิดเองค่ะมันเกิดจากเม็ดที่ร่วงลงมาแล้วเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นแกมกับผักที่เขาปลูกนะคะนี่คือสวนกว้างใหญ่ไพศาลนะ สาวตุ้มก็ มาอยู่ตรงนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ เดินจากบ้านมาประมาณ2 กิโลเมตรนะคะเดี๋ยวสาวตุ้มก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ นั่นคือฟาร์มอีกฟาร์มหนึ่งที่สาวตุ้มพูดถึงนะคะน่าจะเป็นเจ้าของฟาร์มนี้เพราะว่ามันไม่มีรั้วนะคะก็คือจะเป็น รั้วเป็นผืนดินเดียวกันนะคะ แต่สาวตุ้มก็ไม่ได้ไป ละลาบ ละล้วง ส่วนพื้นที่ส่วนตัว จนถึงขั้นเขาจะแจ้งจับนะคะสาวตุ้มก็มาตรงขอบริมไม่ได้เหยียบผักเหยียบอะไรเขานะคะก็คิดว่าไม่น่าจะ โดนแจ้งจับนะก็จะตัดคะน้าต้นนี้แหละค่ะแต่ว่าต้องดูก่อนว่ามีหนอนหรือเปล่านะแต่ว่าที่ในตะกร้าสาวตุ้มนี้ก็ได้ ผัดหนึ่งแล้วล่ะค่ะผัดใหญ่ๆอยู่นะคะ ตรงนู้นก็คือ พระจันทร์กำลังจะขึ้นนะคะคืนนี้น่าจะเป็นพระจันทร์เต็มดวงนะคะโผล่ขึ้นมาทีละน้อยทีละน้อยนะคะสาวตุ้มก็จะลองจับกล้องดูซิว่าเขาจะโผล่ขึ้นมาให้เห็นทั้งดวงหรือเปล่านะคะก็สวยดีนะคะ กำลังโผล่ขึ้นมา แต่ว่าอากาศตอนนี้เย็นแล้วนะฝูงนกกาก็กลับรังนะคะ เนี่ยค่ะพระจันทร์ก็กำลังโผล่ขึ้นมาแต่โดนบดบังด้วย ก้อนเมฆนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้นี่ เขากรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าฝนจะตกนะคะแต่ว่าสาวตุ้มก็มี plan เตรียมวางแผนเอาไว้ว่าจะไปหาเห็ดนะคะเพราะว่า ถ้าไม่ไปเดี๋ยวมันหนาวแล้วเนี่ยเกรงว่ามันจะหมดก่อนสาวตุ้มอยากจะเก็บเห็ดก่อนที่หนาวจะมานะคะและนี่ก็คือสวนผักคะน้า ของชาวนานะคะ ที่ไม่ใช่ของสาวตุ้มหรอกนะเทาๆนั่นคือคะน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สาวตุ้มก็ขอขอบพระคุณทุกทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆ ที่จะตามมานะคะ สาวตุ้มยังมีคลิปเยอะแยะมากมายที่จะให้เพื่อนๆได้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้ สาวตุ้มขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย